ตามด้วยไข่ เอาแล้วคูณนะครับผม โอ้โหคูณ7เบาๆครับผมดอกนี้เน้นๆนะฮะ ก็มาดิครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะครับผมทุน300นะคนดูมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม let's go bet 5เลยแล้วกัน ขายไหวไปก่อนนะครับผม เอาแล้วนะครับผมเพิ่งแตกก่อนเนี้ย <laughs> อะไรครับเนี่ยดู มาแล้วคูณ10หวานเจี๊ยบก็ดู สวยๆกันเลยนะฮะ162 บาท.50 สตางค์นะครับผมมาดู ลุยกันต่อนะครับผมเบ็ด10เลยนะฮะคนดู เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผมมาดู โอ้โห น่องใหญ่ๆตามด้วยไข่ เอาแล้วคูณนะครับผม โอ้โหคูณ7เบาๆครับผมดอกนี้เน้นๆนะฮะ ก็มาดิครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับผม472 บาท.50 สตางค์นะครับผมมาดูนะฮะก็โอเคเลยนะครับผม โอ้โห โหดโหดขอแบบโหด บึ้มโอ้โหอีกแล้วนะครับผมมาดูเวอร์เกินไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผม315 บาทนะครับผมมาดู มาแล้วนะครับผมมาดูนี่ครับผมทุกท่านนะฮะ และมันสุดเกินนะครับผมท่านผู้ชม ปังจัด544 บาทนะครับผมท่านผู้ชม ลุยกันต่อไป30วัดสุด กาแบบว่าเพิ่มอัตราการจ่าย ให้แบบว่าแตกแบบบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับผมมาดู เฮ้ย ฟรีเกม มับไม่มา มับไม่มา มับไม่เข้า คืออะไรท่านผู้ชม ทำเพื่อ <laughs> โอ้โห bet 30ไม่เข้าตาลด bet หน่อยแล้วกันนะลิ้นพันกันแล้วนะครับผม เกินไปในบางทีนะคนดู โอ้โหคูณ6เบาๆนะครับผมท่านผู้ชม โคตรรัว บอกเลยว่ารัวจริง โหดปีโมเยลนะครับผม แต่ว่าเบส30ผมนี่สิ มันไม่แตกเลยอ่ะ <laughs> เอาแล้วมาแล้วคนดู จังหวะที่รอ คอยนี่ครับผมคนดูคอมโบสุดท้ายรอดูเลยนะครับผม โอ้โห ผมบอกแล้วตัวจ่ายแค่นี้ก็พอนะครับผมคูณ7ปึ้มโอ้โห สุดเกินนะ945 บาทนะครับผมก็ นะฮะพอเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ทุน300ได้มา 2,148 บาทนี่ครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ใครนะครับผมที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันคนดูสวัสดีครับ